ว้าววันนี้มาดูต้นนี้เดี๋ยวนะครับวันนี้วันที่17ธันวาคมนะฮะพุทธศักราช2563นะครับเมื่อวานหวยออกใครโดนหวย กินมั่งนะครับก็วันนี้ก็มากินดอกทุเรียนไปก่อนนะครับนะฮะปีนี้ดอกทุเรียนสาวปีนี้ออกดอกเยอะมากนะครับ
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย
สวยมากเลยครับ นะฮะ อันนี้ที่สวนผู้ใหญ่สมรักนะครับบ้านพ่อตาผมเอง 27 พฤศจิกายนนะครับผมไกด์รัฐนะครับก็มาเก็บภาพทุเรียนในสวนของพ่อตาก่อนให้ดูสวน ทุเรียนหมอนทองนะครับแล้วก็ดอกทุเรียนที่กำลังตูมๆนะครับ เข้าไปดูกันครับอันนี้ กำลังสวยได้ที่เลยนะครับ เท่ากับนิ้วโป้งละของนิ้วโป้งครับ เราจะรอสำหรับดอกบานนะครับเสร็จแล้วก็จะนับจำนวนวันไปนะครับถ้า 90% ก็ตัดส่งออกนะครับประมาณ145 วัน อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ปลายเท่าเล็บนิ้วก้อยนะครับ ยังไม่ดกเท่าไหร่ที่เห็นไกลๆนะครับเดี๋ยวให้คนงานเขมรเขาฉีดยา นะฮะใส่ปุ๋ย ให้ดูต้นนี้ครับต้นนี้ก็ น่าจะเป็นชุดแรกที่จะทำการส่งออก
ทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่าง
นี่ก็ออกเยอะนะครับ แปลงนี้นะครับ
ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารัก
ครับ คนงานกำลังฉีดยานะครับเดี๋ยวเราไม่เข้าไปใกล้นะครับใส่ปุ๋ย
ปล่อยฉันเคยตื่นตา